ก็ขอสวัสดีนะครับอยู่กับผมช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนแก่นอีกเช่นเคย วันนี้นะครับก็มี ข่าวข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับที่ดินสปกนะครับวันนี้ใคร นะครับที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้ ก็จะเข้าใจมากขึ้น ในส่วนของที่ดินสปกไม่ว่าจะเป็นการ ทำบันทึก เครือญาตินะครับหรือว่าการจัดเรียงลำดับเครือญาตินั่นเองนะครับต่อมาเลยนะครับก็เป็นการขอรับมรดก จากผู้วายชนนะครับหรือว่ารับการจัดที่ดินแทนที่ นั่นเองนะครับและหัวข้อต่อมานะครับก็คือ การที่คุณเข้าไปอยู่ในที่ดินซึ่งเป็นเขตปฏิรูปนะครับ หรือเขาเรียกว่าเป็นที่ดินภบทห้า นะครับจะไปสู่เอกสารที่มีชื่อว่า สี่ขีดศูนย์หนึ่ง อย่างไร นะครับวันนี้มาพูดมาคุยกัน นะครับใครอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับที่ดินสปกนะครับหรือเกี่ยวกับที่ดินทุกประเภทเลย นะครับก็ใต้คลิปวิดีโอจะมีคำว่าเพิ่มเติม สามารถกดคำว่าเพิ่มเติมนะครับก็จะเจอลิงก์ LINE นะครับโปรดอ่านรายละเอียดนะครับก่อนที่จะ กดลิงก์ LINE เข้ามานะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ช่องของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ เราไปดูหัวข้อที่หนึ่งกันเลยเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ที่ดินสปกนะครับ มี ประกาศนะครับหรือว่ามีการปรับปรุง ตัวบทกฎหมายล่าสุดนะครับไม่ใช่ล่าสุดนะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็ต่อมาก็ปีหกหกก็มีการปรับอีกนะครับ แต่เรามาดูปรับในปีหก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีอะไรบ้างนะครับ หลักๆเลยนะครับก็คือ ประชาชนนะครับสามารถยื่นเช่าที่ดินสปกได้การที่ยื่นเช่าที่ดินสปก นะครับ ไม่ใช่เช่าตามข้อหกสิบสอง นะครับ ปรับเมื่อปีหกสี่นั้นอันนั้นสามารถ เช่าโดยตรงนะครับโดยคนที่จะไปยื่นเช่ายังไม่มี สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นะครับหรือว่ายังไม่มีที่ดินที่ดอนนะครับหรือ อยากจะเช่าเพื่อทำเป็นพื้นที่รับซื้อพืชผลทางการเกษตรเช่น ลานอ้อยลานมันนะครับร้านซ่อมเครื่องจักรที่เกี่ยวกับการเกษตรนะครับเปิด ขายปุ๋ย นะครับขายยาฆ่าแมลงอะไรประมาณนี้นะครับแม้กระทั่งแม้กระทั่งปั๊มน้ำมันนะก็ยังสามารถทำได้นะครับ นะถ้าเกิดบริเวณนั้นมันเป็นพื้นที่ห่างไกล นะครับ ชาวบ้านชาวเมืองก็เดือดร้อนนะครับเวลาจะไปเติมน้ำมันแต่ละครั้ง นะครับก็ไกล อันนี้ก็คือเป็นตัวระเบียบ นะครับ ปรับปรับเพิ่มเติมนะครับในปีหก หกสี่นะ ทีนี้มีตัวไหนอีกนะครับ สามารถทำจัดทำลำดับเครือญาติได้ คำว่าจัดทำลำดับเครือญาติเนี่ยก็คือในส่วนของ สมมุตินายก นะครับได้ครอบครองที่ดินที่มีชื่อว่า สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ นะครับนายกนี้ก็มีมีลูกทั้งหมดสองคน นะครับอันนี้ยกตัวอย่างเนาะ ทีนี้นายกนี้ก็มีความประสงค์ว่า ไม่ต้องรอให้ตัวเองเสียชีวิตนะครับก็ เดินไปที่สำนักงานปฏิรูปจังหวัด นะครับ สามารถไปทำลำดับเครือญาติไว้ได้เลย นะครับว่าจะให้ใคร นะก็ ไปทำบันทึกนะครับให้บันทึกถ้อยคำแล้วก็ทำบันทึกกับเจ้าหน้าที่สปก.จังหวัดนั้นๆที่ที่ดินตั้งอยู่ว่าหนึ่งแหละจะให้ภรรยา เท่าไหร่นะครับในจำนวนยี่สิบไร่ให้ภรรยา สิบไร่ นะครับให้ลูกคนละห้าไร่ นะลูกชื่ออะไรนามสกุลอะไรอันนี้คือ จะต้องลงรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับให้บันทึกถ้อยคำแล้วก็จะมีหนังสือทำเอ่อเป็นเอกสารทำลำดับเครือญาติไว้ที่สปก.นะครับเมื่อท่านสิ้นชีพลง นะครับ พอสิ้นชีพลง อันเนี้ย ก็จะเป็นการ แบ่งสรรปันส่วนตามที่ คุณได้ทำลำดับเครือญาติไว้ นะครับโดยเจ้าหน้าที่สปก.จะเป็นผู้แบ่งสรรปันส่วนให้ตามสิทธิ์ที่คุณร้องขอเมื่อยังมีชีวิตอยู่ นะครับอันนี้ก็คือเป็นการมันจะคล้ายๆกับพินัยกรรม แต่พินัยกรรมจะเอามาใช้ในส่วนของที่ดินที่เป็นของรัฐ ไม่ได้นะครับโดยเฉพาะสปก.นะครับไม่สามารถแต่งตั้งผู้จัดการมรดก ได้นะครับในที่ดินสปก.นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่กฎหมายให้ทำก็คือจัดทำหนังสือลำดับเครือญาติ นะครับ ประเด็นต่อมาเลย นะครับ ในลักษณะที่ยังไม่มีการเสียชีวิตจากผู้ที่มีชื่อใน สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ค่อยๆฟังไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ก็เมื่อเรามีชีวิตอยู่เราสามารถจูงไม้จูงมือกันไป นะครับ ที่จะแบ่งสรรปันส่วนกันได้เลยในลำดับเครือญาตินะครับก็เช่นนายกมีที่ดิน ยี่สิบไร่ ก็อยากจะมอบให้ภรรยาของตัวเอง ห้าไร่ นะครับมอบให้ลูกห้าไร่มอบให้ลูกอีกคนหนึ่งห้าไร่ นะครับแล้วตัวเองเก็บไว้ส่วนหนึ่งก็คือห้าไร่ นะอันนี้คือเราสามารถไปแจ้งความประสงค์ที่สำนักงานปฏิรูปจังหวัดได้เลย นะครับได้เลยนะก็พร้อม รวมตัวกันไปเลยลูกสองคนภรรยาหนึ่งคน นะครับเพราะว่าบางครั้งบางคราวนะครับก็สามีอาจจะกลัวลูกๆไม่ได้เพราะว่า ในทางกฎหมายของสปก.นะครับถ้าเกิด ผู้ที่มีชื่อเป็นสามีเนี่ยเสียชีวิตลงเนี่ย ที่ดินที่เป็นสปก.จะตกไปสู่ภรรยาจะจดทะเบียนสมรสก็ได้ไม่จดก็ได้ ถ้ามีสักขีพยานรู้เห็น นะครับว่าอยู่กินกันฉันสามีภรรยา ถ้าแม่ไม่รับก็จะถึงจะตกมาเป็นของลูกนะครับ เนาะอันนี้ก็คือ พูดให้ฟัง พูดให้ฟังนะครับใจเย็นๆ ทีนี้ในส่วนของ คุณสมบัติเรามาดูคุณสมบัติกันบ้างนะครับคุณสมบัติเนี่ย ผู้ที่ได้รับ นะครับ สปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่งหรือเป็นผู้ตกทอดทางทายาทเนี่ยก็จะต้องมีคุณสมบัติหนึ่งอ่ะเป็นเกษตรกร นะครับเป็นผู้มีรายได้น้อย เป็นผู้บรรลุนิติภาวะ นะครับหรือ มี เป็นเกษตรกรถือสมุดเล่มเขียวไอ้ไอ้ตรงนี้จะถือก็ได้ไม่ถือก็ได้ นะครับ แต่ถ้า ทำสมุดเกษตรกรเล่มเขียวไว้ก็จะดีนะครับแล้วต่อมาเลยจะต้องไม่มีประกันสังคม มาตราสามสิบสาม มาตราสามสิบเก้าและสี่สิบมีได้ครับ แต่สามสิบสาม ไม่ได้ครับเพราะถือว่าท่านไม่ได้เป็นเกษตรกรเต็มตัว นะครับอันนี้ คือตามระเบียบข้อบังคับนะครับของสปก.นะ ส่วนข้ออื่นๆก็อาจจะ แล้วแต่ดุลพินิจของคณะกรรมการสปก.จะพิจารณานะครับนิติกรก็จะสอบนะครับสอบสอบเรา เวลาเราจะไปรับที่ดินเหล่านี้ที่ผมเอ่ยมา เห็นไหมครับอันนี้ก็คือการ ทำตามกฎระเบียบทำตามกฎหมายเมื่อปีหกสี่ นะครับและปีหกสี่ก็ยังกำหนดให้อีกว่า บุตรบุญธรรม สามารถรับได้ครับ เมื่อก่อนนี้บุตรบุญธรรมจะไม่มีสิทธิ์รับที่ดินสปก.ต่อจากผู้วายชนนะครับปัจจุบันนี้บุตรบุญธรรมสามารถรับได้นะครับ บุตรบุญธรรมสามารถรับที่ดินสปก.ได้แต่จะต้องมีการจดทะเบียนเป็นบุตรบุญธรรมจริงๆและการจดทะเบียนนั้นจะต้องไม่ต่ำกว่าสิบปี ถ้าครบสิบปีก็เท่ากับลูกหนึ่งคนครับ นะก็สามารถรับได้ปกติแต่ถ้าจดถ้าไม่จดทะเบียน ไปรับเป็นบุตรบุญธรรมโดยปากเปล่าไม่มีเอกสารอะไรยืนยัน อันเนี้ยไม่มีสิทธิ์รับที่ดินสปก.นะครับ นะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็ สองหัวข้อแล้วนะครับ ก็คือหนึ่งเลยทำบัญชีเครือญาติ นะครับส่วนหัวข้อที่สองก็คือการรับมรดกตกทอด นะครับถ้าเกิด ผมเพิ่มเติมให้นิดนึงถ้าเกิดเสียชีวิตแล้วนะครับถ้าไม่ได้ทำลำดับเครือญาติไว้ท่านก็จะต้องเอาใบมรณบัตรนะครับภายในหนึ่งปีนะหลังจาก สิ้นลมหายใจไป ภายในหนึ่งปีเครือญาติที่มีคุณสมบัติ นะครับที่กล่าวมาจะต้องไปยื่นที่ปฏิรูปจังหวัด นะครับเพื่อขอรับมรดกหรือใช้คำว่ารับการจัดที่ดินแทนที่ตามตัวบทกฎหมาย นั่นแหละครับ โอเคนะครับอันนี้เราสามารถทำได้นะครับแต่ทางที่ดีผมอยากจะให้จัดทำลำดับเครือญาตินะครับลูกๆหลานๆจะได้ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน นะส่วนใหญ่แล้ว คนนี้อยากได้เท่านี้คนนี้ไม่ยอม คนที่เลี้ยงพ่อจน เสียคาคามือ เนี่ยอยากได้เยอะกว่า นะครับหรือมีสิทธิ์ที่จะได้เยอะกว่า แต่ก็มีอีกคนหนึ่งคัดค้านอ้าวผมก็ส่งเงินให้เหมือนกันผมเป็นคนไถ่ถอนที่ดินมาจากที่เอาไปจำนำกับธกสอันนี้ก็จะเกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นที่ดินอะไรครับผมแนะนำถ้าเป็นที่ดินของเราของเอกชนเนี่ยนสสี่เนี่ยให้เป็นทำให้เป็นมรดกจะดีกว่าแต่ถ้าเป็นที่ดินของรัฐให้จัดทำบัญชีเครือญาติ นะครับ โอเคนะครับทีนี้เรามาต่อกันที่ หัวข้อที่สามก็คือ ที่ดินภบทห้าอยู่ในเขตปฏิรูป อันเนี้ยก็สามารถไปขอขึ้นเป็น สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ได้ นะครับโดยแจ้งความประสงค์เข้าไปที่สำนักงานสปก.จังหวัดนะครับก็ไปดำเนินการเอา สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประจำตัวประชาชนไปนะครับแล้วก็ได้ มีเอกสารข้างเคียงสักหน่อยนะครับเอกสารข้างเคียงอาจจะเป็นสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ที่ที่มีอยู่ข้างเคียงไม่ไม่จำเป็นต้องติดกันก็ได้ครับถัดไปอีกสักหน่อยก็ได้นะครับแล้วก็ใบเสียภาษีที่เราเสียให้อบต.หรือเทศบาลอยู่นะครับเอาไปแจ้งนะครับว่าเราได้ครอบครองทำประโยชน์อยู่ตรงนี้มานานแล้วเป็นเขตปฏิรูป นะครับ ที่ดินภบทห้าไม่ต้องไปรอโครงการเดินสำรวจที่ออกโฉนดจากภาครัฐนะครับ เพราะ ตราบใดที่อยู่ในเขตปฏิรูปที่ควบคุมไว้ทั้งอำเภอหรือตำบลเนี่ย เต็มที่ก็ได้แค่ไปขึ้นเป็นเอกสารที่มีชื่อว่า สี่ขีดศูนย์หนึ่ง จะไม่สามารถเอาไปขึ้นเป็นอย่างอื่นได้เลยนะครับแม้กระทั่งเอาไปขึ้นเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรก็ไม่ได้ครับเพราะโฉนดเพื่อการเกษตรมันออกมาจากเอกสารที่มีชื่อว่าสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ที่มีอายุห้าปี นะครับเอกสาร สี่ขีดศูนย์หนึ่ง มีอายุห้าปีจึงจะนำไปออกเป็น โฉนดเพื่อการเกษตรได้ นะครับแต่ถ้าเป็นโฉนดคุดแดงที่เป็นโฉนดกรรมสิทธิ์จริงๆอันนั้นไม่ได้แน่นอน นะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือขั้นตอนวิธีการนะครับส่วนจะเร็วจะช้าอันเนี้ยตอบไม่ได้ครับขึ้นอยู่ที่งบประมาณของสปก.จังหวัดที่จะมีงบประมาณแบ่งสรรปันส่วนมาให้เจ้าหน้าที่ออกมารังวัดแล้วออกเป็น ใบสรห้ากก็คือใบอ่อนนะครับหรือ ท้ายที่สุดมีการสอบสวนสิทธิ์เสร็จอะไรเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็จะออกเป็นหนังสือที่มีชื่อว่าเอกสาร สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ให้ท่าน นะครับโอเคนะครับหวังว่าพี่ป้าน้าอาคงจะเข้าใจใครอยากจะปรึกษาเรื่องที่ดินกับผมนะครับ ใต้คลิปวิดีโอมีคำว่าเพิ่มเติมหาคำว่าเพิ่มเติมให้เจอแล้วก็กดเข้าไปจะเจอลิงก์ LINE แอปพลิเคชัน LINE ของผมนะครับอ่านรายละเอียดของ LINE ก่อนก่อนที่จะทักผมมานะครับยินดีให้บริการ นะครับลองกดเข้าไปดูแล้วท่านจะรู้นะครับโอ้โหคุณหนุ่มทำไมมันถูกอย่างนี้ถูกแสนถูก นะครับอ่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ช่องของผมด้วยนะครับมีประโยชน์และเนื้อหาสาระเกี่ยวกับที่ดินที่ดอนผมจะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปวิดีโอหน้าแน่นอนครับกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ